เพลาท้ายไดฮัทสุนะคะ ตัวนี้ค่ะทั้งสองเส้นนะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุทั้งคู่ค่ะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ4รู110 ทั้งคู่เลยนะคะ เส้นแรกนะคะ เส้นซ้ายมือเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S100 ค่ะสำหรับเพลารุ่นนี้ค่ะ ความกว้างนะคะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู110 นะคะ ความกว้างของเพลาเมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 120เซนติเมตรนะคะเพลาท้ายจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลูกเฟืองจะเยื้องไปทางด้านขวานะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S83 ค่ะ ตัวนี้เป็นเพลาแบบ diff lock นะคะสำหรับเพลาเส้นนี้ค่ะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู110 นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 118เซนติเมตรนะคะ เพลา diff lock ของเรานะคะ จะเป็นเพลาแบบใช้ลมนะคะ ทั้งคู่นะคะ เป็นเพลาท้ายเก่าญี่ปุ่นนะคะ มีสายเบรกมือติดมาให้จากญี่ปุ่นตามสภาพแบบนี้นะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างค่ะ จะมีแม่ปั๊มเบรกผ้าเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้นะคะ ลูกเฟืองทั้งคู่นะคะ จะเยื้องทางขวาทั้งคู่ค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะใส่ในรถตุ๊กๆสามล้อรถกระป๋อนะคะ หรือว่าเราสามารถนำไปดัดแปลงเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรก็ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นที่นิยมมากนะคะ นอกจากตัวเพลาท้ายแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังมีชุดเกียร์นะคะ มีสโลหน้าเพลาค่ะ แล้วก็มีชุดล้อขายนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการให้ทางร้านจัดเซตนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ